ฮัลโหลสวัสดีคนวันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วง showcase ตัวละครซึ่งวันนี้ตัวละครที่เราจะมา showcase เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ใช่ limited ไม่ใช่แสงมืด แต่ว่ามีความทรงพลังอย่างมากเพราะว่าเป็นตัวละครที่เพิ่ง buff มานั่นก็คือบีฮูนั่นเองซึ่งบีฮูเนี่ยเป็นตัวละครที่มัน buff มาก็เลยแบบเริ่มได้เห็นปลายๆบ้างแล้วจากเมื่อก่อนที่ไม่มีใครแตะต้องมาเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปอ่าน skill กันเลย ACK Game Topup Center รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไว100%ร้านรับเติมเกม Epic Seven ด้วยนะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน นี่ก็คือบีฮูของเราจะเป็น build ที่ ยังเรียกว่าไม่ค่อยเสร็จดีเท่าไหร่เพราะว่าอย่างแรกเลยคือไอ้นี่ยังไม่เสร็จแล้วก็crit rate ต้องเปลี่ยนเป็นประสิทธิผลหรืออย่างอื่น แล้วก็เสื้อก็ resist มันไม่ใช้ต้องเปลี่ยนเป็น defense ประสิทธิผลมีได้นิดนึงก็โอเค แต่ว่าเอาจริงๆมันไม่ต้องมีก็ได้แล้วประสิทธิผลทำแค่ 50 ก็เล่นได้แล้ว แต่นี้ก็คือ เน้นถึกมากกว่าก็คือเราเน้นเป็นถึก เพราะปกติคนที่เล่นบีฮูเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทุกครั้งที่เราเล่น RTA แล้วเราหยิบบีฮูมา ทุกคนจะตุมตีบีฮูเป็นคนแรกเหมือนกับว่าบีฮูเป็นคนที่ต้องถูกกำจัดไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ไม่รู้ทำไมนะแต่คือบีฮูโดนคนแรกเสมอนะ แต่ก็ของโดยรวมเราก็ชอบแหละ ถ้าไม่รวมว่าแก้ status นิดหน่อยแบบชิ้นนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเลือดด้วย แต่ว่ายังไม่ใส่ใจมากแต่คิดว่าวันนี้บีฮูก็คงทำหน้าที่ได้ดี แล้วก็บีฮูของเราใช้เป็น artifact ของนัก war ที่ไม่ใช่นัก war มันจะช่วยให้เราโจมตี skill ธรรมดา ถ้าเราไม่ตีไม่คีซึ่งบีฮูมันคีไม่ได้อยู่แล้ว จะมีโอกาส 100%ที่ติด burn 2 turn ไอเนี่ยน่ากลัวมากๆเขาว่า burn 2 turn เนี่ย ถ้าเกิดมันโดนขึ้นมาคือแบบลองโอยอยู่ แล้วก็ทำงานเมื่อโจมตีเดี่ยวเท่านั้น ซึ่งบีฮูเนี่ย skill มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยคือ skill 3 จะเป็นลบ buff ศัตรู2ชุด ห้าม buff 2 turn แล้วก็ดัน turn ทุกตัวเอง 50 และดัน turn ทุกคนในตี้ 20 ก็คือ อันนี้จะไม่รวมตัวเองเป็น 70 นะตัวเองคือ 50 อย่างเดียว ถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยใส่ artifact ของตัวเองนะ มันจะมีเป็นอันนี้ ก็คือใช้ปุ๊บเราจะดัน turn ตัวเองเพิ่มด้วย แต่ก็จะ burn 2 turn ในการโจมตีครั้งต่อไป แต่หลังจากนั้นก็คือจะไม่มีการ burn แล้ว ก็คือจะ burn แค่รอบเดียว ดังนั้นเราคิดว่าถ้าจะเอาให้คุ้มจริงๆเนี่ย อันนี้คุ้มกว่า แต่บางคนก็ใส่เป็น artifact ของนัก war ได้ ถ้าเกิดว่าชอบความเสียวไส้ เพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยของบีฮูนะ มันปรับใหม่แล้วก็คือโจมตีปุ๊บติด burn 1 turn ถ้ารวมอันนี้เป็น 2 ใช่ไหมแล้วก็ ถ้าโจมตีใน turn ของตัวเองคือไม่ duo หรือเคาน์เตอร์นะ จะใช้ skill จุนเป็นไฟแทน เผาเป็นจุนแทน ก็คือไอ้เผาเป็นจุนเนี่ย เมื่อก่อน patch เก่าแล้วมันคือ 50%มันไม่ติดเลย มันเลยห่วย แต่ตอนนี้มันคือติด 100%แล้ว จุด burn แน่นอนทำให้ตอนนี้เราจุด burn ที่เป็นเผา 1 turn กับอันนี้อีก 2 turn เป็น burn 3 turn แล้วก็การโจมตีนี้จะไม่ดูโอด้วยนะ เพราะมันเป็น anime ชันเท่ๆมากๆ แล้วก็เกิดว่าเราใช้ artifact ของนัก war อ่ะ มันจะช่วยให้เราก่อแตกด้วย พอก่อแตกปุ๊บ จุดระเบิดก็จะแรงขึ้นพอศัตรูก่อแตก แต่ปัญหาคือก่อแตกมันไม่ได้เพื่อให้จุด burn แรงอย่างเดียว ก็คือเราจะสามารถให้คนที่ต่อหลังบีฮูมาแบบลาวี่มืด speed 220 ต่อคิวมา เราก่อแตกแลนดี้แสงได้แบบเนี้ย โอ้โห คิดดูแล้วกันแลนดี้แสงแลนดี้ไอ้ลาวี่เนี่ยสับแลนดี้แสงไอ้ก็ตายถ้าเกิดว่ามันโดนก่อแตกอะบีฮูก็เลยเป็นตัวที่ดีมากๆ แล้วก็ที่ buff มาก็คือจุดระเบิดได้แล้วก็คือจุด 100%แล้วก็รู้สึกจะ buff มาแค่นี้ แล้วก็รู้สึกว่า status ก็ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนมากมั้งแต่ก็โดยรวมมันก็คือตัวละครมันไม่แย่อยู่แล้วมันโอเคอยู่แล้วแต่ว่าปัญหาจริงๆอ่ะคือมันเสี่ยงดวงไปหน่อยแล้วก็หาโอกาสใช้ได้ค่อนข้างยากมันจะเหมือนกับอารมณ์ประมาณเล่นแครอทตัวนี้นะแต่ก็คือจะต่างกันนิดนึงตรงที่แครอทมันถึกกว่าแล้วก็อะไรมันมากกว่าแล้วก็ passive ตัวนี้จะเพิ่มโจมตีตัวเองและเพิ่มป้องกันเมื่อโจมตีไม่ติดคีนะแล้วก็เมื่อเพิ่มพลังเพิ่ม damage ของโจมตีเผาไหม้ที่ศัตรูได้รับด้วย 30% ดังนั้นก็ทำให้ burn เนี่ยมันแรงมากๆตัวละครนี้ก็เลยใส่ในตี้เพื่อให้คาวาสุมือเตะและเตะแรงอาราเมตาตีแรงทีม burn แรงแรงแครอทไฟเผาแรงมากๆนะก็คือแบบคาวาสุมืดเราเตะแลนดี้แสงนี่ก็คือแบบ 30,000 กว่าๆเลยเราจำได้นะแล้วก็เอฟเฟกต์นี้จะไม่ นับสะสมกันแต่ก็คือมีตัวละครเดียวแหละที่มันเพิ่ม damage burn ตอนนี้นะในอนาคตไม่รู้ว่ามีไหมแต่ก็ โอเคปะไปดูกันเลยดีกว่าโอเคตอนนี้ 1 ทุ่มครึ่งแล้วแล้วก็กิวตอนนี้เราอยู่อันดับที่270ดังนั้นคิดว่าน่าจะไม่มีบ้านใหญ่เหลือแล้วเดี๋ยวเราจะหาบ้านที่บีฮูได้เฉิดฉายละกันนะโอเคนี่ก็คือบ้านแรกของเราจะมีทีมบนเป็นทีมที่ค่อนข้างพิลึกนิดนึงนะแต่ก็คือเรามีเป็นยูฟิเน่ไฟซึ่งยูฟิเน่ไฟเนี่ยเป็นตัว limited แต่ว่าเดี๋ยวกาชา custom จะมาในสัปดาห์หน้าหรือวันที่9แล้วดังนั้นก็เตรียมสุ่มกันได้เลยถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าตัวละครนี้มันทำหน้าที่ได้ดีแล้วมันแจ่มมากๆก็ไปสุ่มกันมานะแต่ตัวละครนี้หน้าที่เดียวของมันก็คือกด skill 3เพื่อ buff ดาบให้บีฮูแล้วเราจะเอาบีฮู skill 1โปรมือแปะใส่หน้าไอ้เจ้า แลนดี้แสงพอแลนดี้แสงตายปุ๊บผู้อย่างก็จะ easy ก็ไม่มีอะไรยากแล้วเข้ามาสมมันก็จะเตะไอ้นี่แล้วก็ปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับเรียบร้อยอะไรก็ว่าไปนะแต่ว่าตอนนี้ปัญหาของยูฟิเน่ก็คือมันไม่มี เคาน์เตอร์เราจะโดนแลนดี้แสงเคาน์เตอร์แล้วก็แบบตัวแตกที่แตกได้ก็ คงไม่มีปัญหามั้งคงไม่มีอย่างนั้นหรอกตอนส่วนทีมล่างของเราจะมีเป็นรีเลสใช่ไหมก็เจอตายแสงตายแสงของเราก็บิวดาดาด resist หน่อยๆของไม่ค่อยเสร็จดีคือข้อดีของตายแสงเนี่ยมีหลายคนถามเยอะมากว่าตายแสงบิวยังไงบิวก็คือเร็วสุดในตี้ก็พอไม่ต้องสนอย่างอื่นเลยบิวแค่นั้นพอเล่นได้แล้วเวล50 up skill 2 skill 3ประมาณนี้ก็โอเคละเนี่ยเราเอาแค่นี้แล้วก็เก็บตายแสงไว้เยอะๆเพราะตายแสงเนี่ยถ้าเกิดเผื่อมันตายใน guild war รอบแรกเราก็จะมีตัวที่2ใช้ดังนั้นเก็บไว้เยอะๆนะแล้วก็จะมีเป็นชูริของเราเพราะว่าศัตรูมีเป็นไอเจ้าเซอร์มีแสงมันก็จะ one shot เซอร์มีแสงได้ถ้า one shot ไม่ได้มันก็เดี๋ยวตาหน้ามันก็โดนซาฮักตีตายอยู่ดีแหละเพราะในตาแรกซาฮักเนี่ยมันจะตีอาดินแสงตายก็คือตายแน่นอนแหละบิวอย่างนี้ crit rate 100ตายแน่ๆถ้ามันบิวเลือด 18,000 ยังไงก็ตายเพราะของเรา damage มันประมาณ 24,000 อะไรประมาณนั้นโอเคปะ let's go ทีมบนเนี่ยดูเสียวไส้หน่อยแต่ไม่ต้องห่วงบีฮูจะจัดการปัญหาทุกอย่างให้เองนะโอเคโอ้ทุกคนเร็วมากโอ้ my god ดีมากๆเลยตอนนี้ขออย่างเดียวก็คืออย่าให้ แลนดี้เคาน์เตอร์แล้วกด1ไป2พอ5แลนดี้กด1ไป2เนี่ยมันจะตีหมู่พอตีหมู่คาวาสุจะ passive ลั่นพอ passive ลั่นเนี่ยลูลูกะมันจะรถชนใส่เราแล้วถ้ามันรถชนใส่บีฮูมันจะไม่สด มันจะสภาพไม่ healthy เลยนะดังนั้นก็ขออย่างเดียวอย่าเคาน์เตอร์นะแลนดี้นิ่งๆไว้
Patty cake, patty cake, Garo's man.
Bake me as many cakes as you can!
ปิ้ง ปากเคาน์เตอร์ยา2โอเค
Violence is always a last resort.
เดี๋ยว เราจะมาดู damage กันแต่ตอนนี้เราคิดว่าน่าจะฆ่าแลนดี้ไม่ได้เพราะตอนนี้แลนดี้น่าจะถึกมากนะโอเคแต่เราจุดระเบิดไปก่อนนะ ปรบมือ
Oh, don't act so surprised.
อย่าลืมว่าเราบิวถึกนะ 6,000
Here's one on the house.
6,000
Bang.
All right, let's roll.
คาวาสุ เองไหวใช่ไหม
No, you can't stop this.
โอเคคาวาสุไหว
Show you my power!
โอเค เดี๋ยวเราเตะแลนดี้ เลยไหมห
Will claim my throne.
รือว่าเราจะบีฮูดีดอีกรอบ จากประสบการณ์ของเรานะ เตะแลนดี้
How dare you try to stop me?
เดี๋ยวไอ้คาวเราไปตบมือเอาก็ได้เราเอฟเฟกต์100ยังไงก็ตบคาวได้อยู่แล้ว
I won't lose.
ที่มันเบา เนี่ยเห็นปะเมื่อกี้ damage ของคาวาสุคือ 2,500 แต่ก็คือที่เราตีเบาเนี่ยเพราะว่าคาวมันใส่ออเรียสมันใส่ออเรียสมันทำให้เราโดนแชร์ damage มันก็เลยตีเบานะให้รู้กันตรงนี้ไว้แต่รู้สึกว่าตีเราตอนนี้ดูไม่ค่อย สันทัดเท่าไหร่เลยเพราะว่าเราเป็น skill ตีหมู่ทุก skill คงไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวบีฮูลบ buff แล้วก็คงจะดู
Whoa, looks yummy!
ได้แล้วมั้ง โอ้ my god ฮิวยับยับ
Huh. Whenever, wherever.
อย่าโดนบีฮูนะ อย่าโดนบีฮู
That's the Lulika promise.
บีฮู ทำไมเอ็งไม่หลบนั่นธาตุ ไม้
Cherish the life you have left.
โอ้ my god ข่าวมาในอีก3 turn แปลว่าใน turn หน้ามันจะมาแล้ว เพราะ ว่าเราตีโอ้
This is gonna burn a little.
my god บีฮู โอ
Keep them away.
้
Just one more bite.
เหลือกี่ turn
Ugh.
หักไป2
Move
โอเค turn หน้ามันมีม้าโอเคยังพอ
or die.
management ได้อยู่ นะ เดี๋ยวเราคิดว่าแผนการของเราคือ
If you're afraid,
อันนี้มันทำอะไรได้ลบ buff ห้าม
you can surrender.
buff ตายแน่ๆ ลด <laughs> cooldown skill 2 turn เป็นประโยชน์ไหม ไม่
If I am to protect everyone,
โอ้ my god
I'll have to give it my all.
เรารู้สึกว่า showcase บีฮูเรากำลังจะจบลงใน
Behold!
เดี๋ยว skill นี้คาวาสุเรามี skill ใช่ปะ ใช่ไหมคาวาสุ
Hey you! Watch out!
คาวาสุมีใช่ ไหม
I tried to warn them.
มี ulti ใช่ไหมคาวาสุบอกเราทีว่ามี
It's time for your destruction!
บอกเราทีว่ามี
Let's get this over with already.
ไม่มี
Hold on.
Only a strong individual can rule Meldrick.
มาแล้ว ต้านทานหมด
It's important to know one's place.
เลย บีฮูทนไหวใช่ปะคาวาสุเองไหวใช่ปะ มันแค่คาวเองนะ มันแค่คาวเองนะ เมื่อกี้เราจุดระเบิดไปเท่าไหร่ 7,000 ไม่ตายแน่ๆ
How do we feel about fireworks?
โอ้ my god เลือดเหลือ
You ready about that?
12,000 บีฮู บีฮู
Charge! Full thrust!
อู้ อู้เอ๊ะ
Cherish the life you have left.
อ้า รู้สึกแปลกๆเราน่าจะเอา healer มาสักตัวนะทำไมเราไม่เอา healer มา <laughs> เราน่าจะเอาลาวี่มาทำไมเราไม่เอาลาวี่มา
This is gonna burn a little. Violence is always a last resort.
ต้อง one shot คาวให้ได้อะ ถ้า one shot ไม่ได้คือออกได้เลย
Oh, don't act so surprised.
ทำไมเหมือนเราเดจาวูไงไม่รู้ โอเคเราประมาทคาวไปนิดเราไม่นึกว่ามันจะฆ่าแลนดี้แสงไม่ได้ปกติมันจะฆ่าได้แต่ว่าคาวมันใส่ออเรียสแล้วก็มันโดนยูฟิเน่ตีหมู่มันก็เลย มี barrier ด้วยมันหนาตักเราเลยฆ่ามันไม่ได้ไม่เป็นไรทุกคนบ้านนี้มันเหลือ attack อีกหนึ่งรอบอยู่แล้วเดี๋ยวให้คนในกิลด์จัดการปิดฉากให้เองยังไงมันก็เหลือเลือดตึงหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าคนที่ตีคนแรกอ่ะเขาลื่นไปแล้วเราลื่นอีกรอบนึง
I'm ready.
ไม่เป็นปัญหานะ
I won't miss.
มั้ง <laughs> น่าจะใช่ โอเคหนึ่งศพ
Prove your worth.
โอเคสองศพจบ
Death
ใช่ใช่แน่
comes
มันเหลืออีก
moment.
คือมันเป็นบ้านเนี้ยปกติบ้านหนึ่งหลังอ่ะมันจะตีได้4รอบใช่ไหมแต่เกิดว่าคนเขาลื่นไปรอบหนึ่งอ่ะต้องตีอีก3รอบ แต่ว่าเราลื่นไปรอบหนึ่งมันก็จะเหลืออีก2รอบก็คือเหลือได้ อีก 1รอบ
I'll do everything I can.
ไม่มีค่าต่างกันถ้าเกิดว่าเราตีบ้านนี้ชนะใช่ไหม
Resist as much as you can.
แต่ว่า คนที่มาตีก็ต้องตีอีก1รอบอยู่ดีแล้วอีกรอบที่มันเสมอก็จะไม่มีประโยชน์อะไรนะดังนั้นเราจะช่วยให้อีกคนหนึ่งได้ปิดบ้านหลังนี้ยินดีด้วยคนที่ได้ปิดบ้านหลังนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะเดี๋ยวเราไปหาบ้านบีฮูบ้านต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคนี่ก็คือบ้านหลังที่2ของเราก็คือจะมีเป็นตายแสงเหมือนเดิมเพราะว่าเจรีเลียส บิวเดิมปกตินะแล้วก็จะมีเป็น ชูมืดเพราะชูมืดมาเพราะว่าทุกคนอยากเห็นชูมืดแล้วก็แสดงพลังของชูมืดให้ได้เห็นแต่ชูมืดของเราก็ยังไม่ค่อยเจ๋งจะมาแจงเอามากเราคิดว่าถ้าอยากให้ดีกว่านี้คือเพิ่มถึกเพิ่ม speed เพิ่ม crit damage นิดนึงนะแต่คืออยากได้ถึก 1,400 speed สัก26น่าจะดีแต่ก็คืออย่างนี้แหละที่จริงถ้าเราเห็นบางคนเขาใช้เป็น artifact ของเคนไฟแต่ว่าเราไม่มีแล้วก็ build นี้ของเราคือยังไม่มีโสมไม่ทันแล้วสมัยเกตถ้าเกิดครบรอบ1ปีขอโสมเยอะๆเลยนะโอเคแล้วก็ต่อมาเป็นบีฮูบีฮูเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากในการแก้แลนดี้แสงแล้วก็ตัวละครที่ไม่ใช่ธาตุน้ำทุกตัวดังนั้นถ้าเกิดเป็นทีมอย่างนี้จะแก้ได้ดีมากโดยเฉพาะอเลนเซียเพราะว่าอเลนเซียเนี่ยจะโหดถ้าเกิดว่ามันมี My Eye หรือว่าเป็น buff ที่ขึ้นตอนมันเริ่ม turn แต่ถ้าเกิดว่าอเลนเซียเนี่ยโดนห้าม buff ใช่ไหมความสามารถที่มันเป็นเตะเบิลก็จะหายไปแล้วก็จะตีข้ามมันได้ง่ายขึ้นมันก็จะชิวๆสบายๆไม่ซีเรียสนะแล้วก็บ้านล่างของเราจะเป็นบ้านที่ดู พิลึกนิดหน่อยนะ แต่ก็คิดว่าคงไม่เป็นไรมากก็คือ เราเอายุนฮาไปรับแรงกระแทกแค่ 2 ตัว 2 ตัวจะไม่โดนคาวชนแล้ว one shot ตายได้แบบ instantly นะ แต่คือคาวคงไม่ได้ชนอยู่แล้ว hot state เราเป็น state speed นะ ก็คือมาปุ๊บเข้า turn ปุ๊บผ่าตุ้มตายจบ แล้วก็จะมีเป็นไวโอมืดของเราก็คือเอามาตัวเนี้ยเราคิดว่าเอามาแค่เป็นตัวหลบ เอามาหลบเฉยๆไม่มาฆ่าเซน่าเพราะเดี๋ยวเราจะยุนฮาฆ่าเซน่าปุ๊บก็น่าจะเหลือไอ้นี่ตัวเดียวแล้ว ก็น่าจะเก็บสบายแล้วคงไม่มีอะไรมากนะ โอเคไป let's go วันนี้รู้สึกจะทีมแปลกๆเพราะเราคิดว่าให้มันทีมมันแบบนอก meta บ้าง จะได้ดูเราเร้าใจกันหน่อยนะเพราะปกติมันจะมีทีม
Scar those in our way with destruction and fear!
ที่ safe เราว่าถ้ามีทีม safe เนี่ยมันจะเล่นง่าย แต่ว่า มันไม่สนุกต้องทีมเร้าใจนะ
Can you even reach me?
เร้าใจมันสนุก กว่าโอเค แต่ว่าทีมนี้เราจะไม่ค่อย
You?
safe ทีมนี้จะค่อนข้าง
You're just a puppy.
safe เพราะว่า
Let me see
เมื่อกี้หน้าแตกไปแล้ว <laughs> เราเลยจัด
how lucky you really are.
safe หน่อย โอเคเดี๋ยวเราตีเป็นเราคิดว่าเรา เตะ
Nothing in this world is real.
ไอ้นี่ไม่ได้ เรา burn ไอ้นี่ไม่ได้เพราะมันมี immune นะดังนั้นก็เดี๋ยวรอตาหน้านะ แต่ตอนนี้เราตีใครดีนะเราตีดีเลสไหมหรือตีไอ้นี่ เราว่าตีอเลนเซียให้มัน injury หน่อยก็น่าจะดี
Time to pay up for taking me lightly.
โอเค แล้วก็โดน injury แปะเนี่ยมัน injury จาก
If you're afraid,
passive น่ารำคาญมาก ๆแล้วก็ห้าม
you can surrender.
buff อ๋อเนี่ยแล้วก็บีฮูเนี่ยแก้ชูมืดด้วยนะ เพราะว่าชูมืดเนี่ยไอ้เปรี้ยเปรี้ยเนี่ยมันจะมาตอนที่เราเริ่ม turn นะ ถ้าเกิดว่าเราห้าม buff ไอ้เจ้านี่ได้เปียๆก็จะไม่ทำงาน injury ก็จะไม่มีโอเค เดี๋ยว ลบ buff ก่อน
You huddled masses.
ดันตัวเธอตัวเอง50ด้วย น่าจะไม่แซงแต่ก็น่า
It's time to rise up.
จะ โอเค
I was going to let you off easy.
โอเค buff defense ไม่ขึ้น buff defense ไม่ขึ้น เพราะว่าโดนห้าม buff แล้ว เลือด22,000เราว่าไม่ต้องแคร์มาก เดี๋ยวให้ชูจัดการเอา นะ เดี๋ยวเรา
Violence is always a last resort.
burn ไอ้นี่ก่อน รอบนี้จะไม่เหมือนกับรอบที่แล้วที่ไม่มีคาวช่วย ดังนั้นไอ้นี่น่าจะตาย
How do we feel about fireworks?
เอ้ย เอ้ย ไม่ตาย
How adorable!
ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวชูปิดฉากเอง มาชู
I'm always open to new opportunities.
เปียะ อีเนี่ย เอ๊ะ
Focus.
Here I go.
เอ๊ะ
Huh?
อย่าอย่าอย่าโอ้คนผมไหม ห้าม buff ทำให้ชูไม่ตีเบิ้ลเอเลนเซียไม่ตีเบิ้ลเจ๋งมากๆอเลนเซียเอ้ยเจ๋งมากๆบีฮูทำกันก่อนตอนนี้เราฆ่านี้ไหมเราฆ่านี้ไปน่าจะได้ฆ่ามันก่อน
You're just a Huh, yeah.
เราฆ่านี่แล้วเราก็ ulti
Like I said,
เรามี stack ครบแล้ว
I
ulti จะ heal และ
know everything.
injury แรงมากๆ และถ้าเกิดว่าศัตรูมี injury อยู่แล้วจะ injury จึ้งๆเลยอ่ะ injury ไปแล้วเดี๋ยวให้บีฮูปิดฉาก
Cream pastry legion, assemble.
burn อีกรอบยังไงก็ตายนะ ถ้า burn ติด คือยังไงก็ตาย
Oh yeah, we're unstoppable.
โอเคคีด้วย ปุ้ง
It's important to know one's place.
12,000เนี่ย ยังไงก็ตาย
This is gonna burn a little.
This is it.
What
Watch and learn. What, you think this is a joke?
บีฮูเอฟเฟก100 resist สองอย่างเลยทั้ง artifact ทั้ง skill หนึ่งให้ <laughs> What อะไรเนี่ย
I'll teach you a lesson.
เอฟเฟก 100ฮัล
Cherish the life you have left.
โหล
Oh,
Don't act so surprised.
ว้าวพอมัน
I'll make you kneel before me.
ไม่ มันโดนแบบโดนมดเป่ามันก็ตาย มันก็คือแบบ
You. Let me tell you your fortune.
ติดทุก debuff เลย โอเค โอเค ยังไม่เห็น damage จริงๆเลย เมื่อกี้เห็นแค่ 9,000 เองอ่ะเดี๋ยวดู damage ไอ้ตัวนี้กันนะ โอเคบีฮู
Violence is always a last resort.
จะห้าม buff ก่อนไหมเดี๋ยว burn ไป burn เลยดีกว่านะจะดู damage
How do we feel about fireworks?
เอฟเฟกต์101โอเค 12,000ก็คือตอนนี้บีฮูเราจะตีประมาณ 12,000 13,000ตลอด ถ้าเกิดว่าไม่มีออเรสหรือว่าลด damage นะ
I warned you.
โอเคอันนี้มาตีตัวแรกตียุนฮาซึ่งเป็นปกตินะแล้วเดี๋ยวเราจะผ่าไอ้นี่ก็น่าจะตายวินเทอร์เลือดแค่
I told you not to waste my time.
9,000 เอง เราน่าจะปิดฉากวินเทอร์ได้เลย
Ruin fast approaches.
แต่เราจำเป็นต้องทำแบบนั้นไหม เราว่าเราไปตีเซียน่าดีกว่าเนาะ
Until the end.
เพราะเราคิดว่าวินเทอร์ไม่ใช่ปัญหา วินเทอร์มันไม่ใช่ปัญหาตีนี่ดี กว่า
How long do you think your life
โอเคไม่คีแต่เราคิดว่ายุนฮาเดี๋ยวกด ulti ใส่นี่น่าจะตายแล้วก็จะเหลือ2ตัว3ตัวรุมตีวินเทอร์ตัวเดียวก็น่าจะชิว
means nothing?
My spear will not die
ๆไวโอ เลตขอหลบขอหลบด้วยไวโอเลต
until it pierces the heart of my enemy.
เลือด 8,000 น่าจะตายนะ น่าจะโอ้โห
It's never a good idea to get in my way.
ไวโอ เลต เอ็งทำอะไรเนี่ย
For me.
ไอ้ยา
I love listening to
ตอนนี้ยุนฮามัน bug อยู่นะถ้าเกิดเห็นเป็นโจโจ้โพสไม่ต้องแปลกใจโอ เค
I shall present you with a chilling chaos.
จะตี skill หนึ่ง เพราะเราตาบอดอยู่
Fear is how others control you.
โอเคเจ๋งมากไวโอมืดโอ้โคตรดีเลยไวโอมืดแต่ว่าเอ็งไม่หลบ
All right, what is our next objective?
<laughs> แต่คือทุกคนไม่ต้องแปลกใจที่มันไม่หลบอ่ะเพราะเราใส่เป็นวินไรเดอร์มันหลบเหลือแค่50ไม่ใช่70นะมันจะไม่ใช่เหมือนกับบิวที่เป็นใส่ artifact อย่างอื่นเราใส่เป็นวินไรเดอร์เพราะเราต้องการให้มันฆ่าได้1ตัวแล้วก็หลบหายตัวแล้วก็ไม่โดนตีอะไรอย่างนั้นเป็นบิวที่เราคิดว่าน่าจะดีกว่าเพราะยังไงมันไม่หลบอยู่แล้วเมื่อกี้มันยังไม่หลบเลยนะเล่นปกติเราหลบ70มันยังไม่หลบเลยดังนั้นก็ สู้ๆนะไวโอมืดโอเคปะไปบ้านสุดท้ายกันเถอะโอเคนี่ก็คือบ้านหลังสุดท้ายของเราก็คือจะมีเป็นเดซิน่าเพราะว่าศัตรูดูไม่ค่อยเป็นปัญหาอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวก่อนนะเราเพิ่งนึกได้ว่าถ้าเกิดว่าศัตรูมันเร็วขึ้นมาล่ะถ้ามันเร็วมันน่าจะผ่ามั่วปะ แต่เราคิดว่าต่อให้ผ่ามั่วเราก็เอาเดซิน่าชุบได้ถ้ามันผ่าเดซิน่ามันก็ฆ่าเราไม่ได้หรอกแต่ว่า คงไม่เป็นไรหรอกเราคิดว่ามันอาดินมาผ่าใครก็คงไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเรากดชุบได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ทีมล่างของเราจะมีเป็นสเตทของเราเป็น speed แก๊งนี้น่าจะไม่มีใครเร็วกว่าเราถ้าเร็วสุดก็น่าจะเป็น DT หรือไม่ก็ดูลูกะซึ่งมันไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรแล้วพอสเตทเราผ่าปุ๊บจะมี1ตัวตายทำให้คาริน่า passive ลั่นแล้วก็พอคาริน่า passive ลั่นเนี่ย มันจะต่อยตัวคอหนึ่งตัวก็คือจะมีไวโอมืดเพราะว่าสเตทหายตัวอยู่มันจะไม่มาแล้วก็ริมูรุมันธาตุไม้มันไม่ต่อยมันจะต่อยไวโอมืดและไวโอมืดจะหลบ ไวโอมืดหลบพอไวโอมืดหลบปุ๊บต่อยก็จะไม่มี damage โดยทุกคนทุกคนก็จะ healthy แล้วริมูรุก็ขโมย buff defense แล้วก็ผ่ามันตายโคตรดีแผนนี้เราชอบมากปะ let's go โอเค
It's important to know one's place.
โอเค โชค ดีมากที่อาดินไม่ใช่ speed เพราะว่า skill 3เราเนี่ยดัน turn 20%ด้วยอ่ะดีมากๆ โอเค ดัน turn ก่อน
May this hidden bound
แล้วก็สตูเนี่ยมี buff immune กับกันคีซึ่งบีฮูเนี่ยลบทั้ง 2 อย่างเลยทำให้ มัน
within your hearts.
ช่วยได้ดีมากๆ แล้วก็โอ้ 20% 15% เดี๋ยวนะ
Don't be afraid.
เราดึงตัวเองดีกว่า
Beast of the West.
เราไม่อยากกดอะไรทั้งนั้นนะเดี๋ยวแดนดี้เคาน์เตอร์แล้วมันน่ารำคาญนะ
I'll finish this soon.
เราตี เราดึงนี่มาก่อน
I'll make you useful.
เดี๋ยวดึงอันนี้มาแล้วเราก็ตีเอาอา ดินออกก่อนตัวแรกเลยนะ
You're getting in my way. I'll remove you like you never even existed.
นี่เราห้าม buff ไอ้นี่ไม่ติด ด้วย <laughs> จะบอกว่าเบเลียน resist 200เหรอ จกตาน่ะไม่มีอะไรอย่างนั้นหรอก
Everything in Felicia is under my control.
โอเค แล้วก็บีฮูจะโดนผลักแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาเดซิน่าล้างได้ไม่ต้องห่วง โอเค เดซิน่าล้างเรียบร้อยแล้วเราก็ตีหนึ่งที
Radiant light.
ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเป็นเบเลียนสายอะไร
If you're afraid,
เราจะ burn ไปรอบนี้
you can surrender.
เรารู้ว่า burn ประมาณ 13,000ใช่ไหม13,000เนี่ยก็น่าจะช่วยให้แลนดี้โคม่าได้ พอแลนดี้โคม่าเนี่ยเดี๋ยวรอซาฮักมาปิดฉากให้ดีมากๆนะ
This is gonna burn a little.
โอเค12,000เดี๋ยวตาหน้าเอาซาฮักปิดฉาก โอ้บีฮูบีฮู
In the light's name.
ฮิวบีฮูไหมหรือว่าจะไว้ก่อน เราคิดว่าเราฮิวบีฮูแล้วบีฮูน่าจะเก็บฉากอันนี้ได้เราเอาบีฮูมาจัดดีกว่าไม่ต้องเอาซาฮักแล้วซาฮักตอนนี้ไม่ใช่พระเอกพระเอกของเรื่องนี้คือ
Foolish.
Violence is always a last resort.
บีฮูฆ่า มัน
Don't act so surprised.
เจ๋งมากๆเจ๋งมากๆ
It's important to know one's place.
injury ไหม injury แปลว่าตัวไอเบเลนตัวนี้ injury ไม่เป็นปัญหาละฆ่า มัน
How do we feel about fireworks?
เดี๋ยวซาฮัก ulti รอบหนึ่งก็จบแล้วนะเดี๋ยวเรากด ulti ทิ้งไปเลยเพราะมันไม่มีทางที่เบเลียนมันจะ
Radiant light, luminescence,
one shot แก๊งเราได้แก๊งเราไม่นิ่มขนาดนั้นเบเลียนตัวนี้ไม่ได้แรงเวอร์มันไม่ใช่
glory.
build แบบ YOLO counter YOLO น่ากลัว
Resist as much as you can.
แต่มันไม่ใช่ นะ เนี่ยเดี๋ยวตาหน้ากด skill 2ก็จบแล้ว ไม่รู้ว่าใส่ Holy Sack ไหมแต่คิดว่า Holy Sack น่าจะไม่เป็นปัญหา อ่ะตบมัน
Cherish the life This is gonna burn a little.
ตูมสวยงาม ข้อดีของบีฮูเนี่ยคือเราบิวถึกแต่คือเอาจริงๆสามารถลดเลือดมาเป็น build เป็น damage ได้นะใครสามารถทำ
You can run.
attack 5,000 ได้ก็เป็นเรื่องที่ดี แล้วทำไมไวโอ
Hide.
You fight.
ของเราอยู่นี่ยังงงๆแล้วหลบได้ด้วยว้าวดีมากไวโออย่างน้อยไวโอเร็วกว่าสเตทดียังไงก็คือเราสามารถตีตัวนี้ได้ก็คือมันยังไม่แทงเราเราตีไปก่อน
Your pitiful resistance
แล้วถ้าเกิดว่าดวงดีสเตทก็น่าจะช่วยผ่าได้โอ้ one shot ได้ไปเนี่ย
ends here.
ถ้า one shot ได้นี่เราจะชอบไวโอมากๆเลยนะ โอเคไม่ได้แต่ไม่เป็นไร
Fall to despair.
น่าจะเลือดเหลือแค่ 3,000 มั้งสเตทน่าจะ buff ดาบไม่ติด ไม่เป็นไรมั้ง
Destiny
คือถ้า buff ดาบติดเราว่าคาริน่าตายชัวร์ๆแต่ตอนนี้คงไม่ตายแล้ว
cannot escape my sword!
I got something for you.
โอ้
With skills like yours,
โอ้
you never stood a chance.
โอเคไวโอหลบไวโอหลบดีมากไวโอหลบโอเคไวโอทำหน้าที่อยู่
No.
よし、なら行ってみようか。
<laughs> ดุงแบบ โอเค ตอนนี้เราต้องกด ulti ไหม เราคิดว่าเรากด ulti ฆ่าไอ้นี่ได้เลยนะ เพราะเรามี buff defense 1 2 3 4 5 6 7 8 คือ damage ที่ไม่รู้เนี่ยแรงสุดที่8 buff ซึ่งครบ8พอดี เองตาย
黒き炎よ、
เพราะรีทีต้องตี3รอบซึ่งการบ้านมันไม่ไหว
すべてを飲み込め。
นะ แล้วก็คาริน่ามันตีแค่ไอ้นี่ตัวเดียวคงไม่เป็นปัญหาแล้ว โอเค16,000ชิวๆ ตีมาเลยเนี่ยเห็นไหม2 stack มันฆ่าเราไม่ได้ แล้วเราก็ skill 2ลบ
Save your breath with horror.
buff ทิ้งไป buff ดาบไม่ตีอีกแล้ว เดี๋ยวฮัลโหลอะไรเนี่ย
I will shape my own future.
เราฆ่า นี่ก่อน ไบโอเมอร์รอดชีวิตแล้วก็ตีนี่
今ならまだ引き返せるぞ。
สวยงาม เก่งมากว่าวันนี้ไบโอมืด 50% หลบยับเลยในขณะ ที่
All right. What is our next objective?
<laughs> เมื่อวันก่อนเราอยากเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันพุธเราแบบเอาไบโอมืดไปเล่นนะ แล้วมันแบบหลบ 70 มันไม่หลบเลยสักรอบแล้วเราหัวร้อนเราเอาไบโอมืดเข้าห้องรอเลย แต่คนในช่องแชทบอกว่าอยากเห็นไบโอมืดต่อมันฮาดี มันเป็นคอนเทนต์ที่ดีนะ เราก็เลยเอาไบโอมืดกลับมาโดยเปลี่ยนร่างมันจากบิวดูดเลือดเป็น build speed tank ที่จริงมันไม่เกี่ยวอะไรกับเดบิวต์หรอกแต่ว่าเราเล่าให้ฟังเฉยๆไปรีวิวตัวละครอีกรอบดีกว่าว่าเป็นไงบ้างกับบีฮูนะก็คือบีฮูตัวของเราเนี่ยจะบอกเลยว่าบีฮูของเราอะบิวเป็น way ของบุยเซอร์บุยเซอร์คืออะไรบุยเซอร์คือตัวละครที่ถึกตีแรงแล้วก็ ค่อนข้างฆ่ายากน่ารำคาญอะไรแบบนั้นนะแต่คืออย่างที่รู้กันว่าบุยเซอร์เนี่ยในการบิวนะมันต้องเป็นตัวละครที่ gear score ต้องสูงของต้องดี status ต้องใช้ แต่ว่าตัวของบีฮูของเราเนี่ยค่า waste status ตอนนี้มันเยอะเพราะว่าเราเนี่ย crit damage จะไม่แก้ แล้วก็มี crit rate ด้วยเห็นไหมคือของพวกนี้ต้องแก้ให้หมดเลย ต้องเปลี่ยนพวก crit rate crit damage เป็น defense หรือว่าเป็นประสิทธิผลหรือเป็น attack หรือเป็น speed อะไรพวกนั้นนะต้องแก้ให้มันดีกว่านี้ แล้วเราคิดว่าบีฮูจะเล่นได้เฉิดฉายมากกว่านี้แบบเนี้ย resist มันไม่ได้ใช้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น defense ให้มันถึกๆ ถ้าเกิดว่าแก้ status แล้วมันแบบทำให้เราถึกมากกว่านี้หรือตีแรงได้มากกว่านี้เนี่ยมันก็จะโหดมากกว่านี้ได้อีก แล้วก็ artifact เนี่ยมันเป็น artifact event ที่มันได้ฟรี ซึ่งเราว่าจุดนี้คือจุดที่ดีมากๆ และข้อเสียของ artifact ใบนี้คือมันใส่ให้ใครไม่ได้เลย นอกจากบีฮูตัวละครเดียวที่ใส่ artifact ใบนี้ได้คือบีฮูตัวเดียวนะแล้วคุ้ม แล้วก็อาจจะมีอีกอันนึงเราไม่พูดถึงตอนต้นคลิปก็คือบีฮูสายระเบิดก็เล่นได้นะ ก็คือกด skill ปุ๊บเราไม่โจมตีระวังระเบิดจาก artifact ของอิเซเลียได้ ซึ่งอิเซเลียเนี่ยกลับมานะ ตู้ตามสั่งมีนะ ในวันที่ 9 ที่จะถึงเนี่ยมีตู้สามารถเอาตัวเนี้ยเพื่อให้บีฮูกด skill ตีธรรมดาเพื่อจุดระเบิดได้ ตัวคนนั้นก็จะติด stun จะได้เหมือนกับฟานมืดเลย แต่จะต่างกันตรงที่เราไม่มี skill 1ลบ buff แล้วก็จุดระเบิดใน turn เดียว ก็คือแปลว่าถ้าเราเล่นปุ๊บมันจะวางระเบิด2 turn แต่ก็คือถ้าเกิดศัตรูไม่มีตัวที่แบบล้าง debuff ได้อะระเบิด2 turn นั้นก็จะอยู่จนแบบลั่นรัวๆลั่นรัวๆลั่นรัวๆแล้วมันจะน่ากลัวเหมือนกัน แต่ว่าเราว่าแบบนี้มันแรงกว่ามันฆ่าแลนดี้แสงได้ไวกว่าเพราะระเบิดมัน stun แลนดี้แสงไม่ได้แล้วระเบิดมันไม่แรงเท่า burn ด้วย burn มันแรงกว่าแต่แค่ระเบิดมัน stun ได้โอเคเราไปรีวิวประจำวันกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครเซอร์เมียแสงกันวันนี้ว้าวเซอร์เมียแสงนี่มันดีมากๆเลยมาเดี๋ยวเรารีวิวเซอร์เมียแสงให้ทุกคนเอง เพเนโลเป้อย่างนั้นเหรอเพเนโลเป้เพเนโลเป้เนี่ยเป็นตัวละครที่ ถามว่าห่วยไหมตัวละครนี้ไม่ห่วยเราให้8เต็ม10นะตัวละครนี้โหดมากๆมันโหดยังไงก็คือตัวละครนี้เป็นตัวละครที่มาเพื่อเป็นตัวล้าง debuff นะแล้ว skill 3ซัดหน้า skill 3แรงมากๆแรงมากแล้วแรงไม่พอมันลดทรัพยากรเป้าหมาย 100%แปลว่าอะไรแปลว่าตัวละครนี้สามารถแก้ลาวีมืดได้มันจะช่วยให้เรา shutdown ลาวีมืดได้ไวขึ้นถ้าเกิดว่าเรามีดอริสแล้วก็มีตัวนี้นะบอกเลยไม่ต้องดอริสก็ได้เอาแค่อโลเวลอะคือแบบหยุดลาวีมืดได้ง่ายมากเพราะลาวีมืดถ้าเกิดว่าไม่มีทรัพยากรนะมันจะฆ่าง่ายขึ้นเยอะเพราะมันจะไม่มีตีแล้วฮิวแล้วก็ไม่มีดัน turn ด้วยแล้วก็ แก้ตัวละครอื่นได้ด้วยแบบ แลนดี้แสงแก้ได้ไหมแลนดี้แสงลดทรัพยากรได้ก็ทำให้แลนดี้แสงโฟกัสไม่มีเซอร์เมียแสงแก้ได้ไหมเซอร์เมียแสงแก้ได้ก็คือเราเอาลิเลีย skill 1ไปปุ๊บเซอร์เมียแสงเด้งมาแต่ว่าถ้าเรามีเพเนโลเป้เนี่ยมันจะช่วยลดทรัพยากร 100% ทำให้เซอร์เมียแสงไม่มี ulti แล้วพอไม่มี ulti เนี่ย cooldown ก็ติด2 turn ด้วยทำให้กว่าจะได้ passive อีกรอบนานมากๆเพราะเซอร์เมียแสงเป็นตัวละครที่ช้าด้วยแล้วก็ดาบหักไม่พอมัน stun ด้วยนะตัวละครนี้ stun ด้วยเราจะไม่ได้ว่า stun 2 turn หรือ1 turn อันนี้ไม่ชัวร์นะเพราะว่ามันเป็นยังไม่ปลุกพลังแล้วก็ skill 1เนี่ยเป็นตัวละครที่ตี เจ็บไหม เจ็บแหละแต่คงไม่ขนาดนั้นแต่เราว่า skill 3มันน่ารำคาญมากตรงที่ stun แล้วก็ดาบหักแล้วก็ทำให้ตัวเองหายตัวด้วยเป็นตัวละครที่เราว่าบิวได้เยอะมากแต่ว่าคนไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่เพราะคนชอบลืมนะแล้วก็คนชอบเวอร์ชั่นในร้านค้ามากกว่าก็เลยไม่ได้ปั้นตัวนี้เกี่ยวไหมไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ